แมนเชสเตอร์ซิตี้เดินหน้าเสริมทัพแบบไม่ยั้ง ล่าสุดเปิดตัววิตอร์ เฮสเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งจากบราซิลเป็นแข้งใหม่รายที่สองในตลาดหน้าหนาวนี้ หลังเพิ่งเซ็นอับดูโกดีคูซานอฟไปก่อนหน้านี้แถมยังเตรียมเปิดตัวโอมามามูดเป็นรายต่อไป เฮสวัย สิบเก้า ปีย้ายจากพัลเมรัสด้วยค่าตัวราว สามสิบห้า ล้านยูโรพร้อมเซ็นสัญญายาว สี่ ปีครึ่งเจ้าตัวเผยความรู้สึกว่า ผมตื่นเต้นมากที่จะได้มาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ทุกคนได้เห็นความสำเร็จของแมนซิตี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผมเองก็อยากจะสร้างผลงานและช่วยทีมคว้าถ้วยรางวัลให้มากขึ้น เฮสถือเป็นการเสริมทัพรายที่สองในตลาดเดือนมกราคมนี้ต่อจากคูซานอฟเซนเตอร์แบ็กจากลองด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโร ส่วนโอมามามูดกองหน้าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกำลังจะเป็นแข้งใหม่รายที่สามหลังเข้ารับการตรวจร่างกายเรียบร้อย งานนี้แฟนๆซิตี้มีเฮแน่นอน เพราะดูเหมือนจะยังมีการเสริมทีมอีกอย่างน้อยหนึ่งราย แล้วคุณคิดว่าใครจะมาเสริมแกร่งให้ทีมอีก รอดูเลย แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ